คุณเคยรู้สึกไหมว่าขาของคุณบวมง่ายข้อเข่ารู้สึกฝืดเดินได้นิดเดียวก็ล้าหรือบางครั้งแค่ยืนเฉยๆก็ปวดเหมือนโดนดึงรั้งจากภายในหลายคนอาจคิดว่านี่เป็นเรื่องของวัยที่เพิ่มขึ้นแต่ความจริงแล้วอาการเหล่านี้อาจเกี่ยวข้องกับการขาดคอลลาเจนซึ่งเป็นโครงสร้างสำคัญที่ช่วยให้ข้อต่อและกล้ามเนื้อทำงานได้อย่างราบรื่น แต่ข่าวดีก็คือคุณไม่จำเป็นต้องพึ่งอาหารเสริมหรือผลิตภัณฑ์ราคาแพงเพื่อเติมคอลลาเจนกลับเข้าสู่ร่างกายเพราะในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับอาหารธรรมดาธรรมดาใกล้ตัวอย่างปลาซาดีนกระดูกต้มและเส้นเอ็นวัวที่หลายคนมองข้าม ทั้งที่จริงๆแล้วอาหารเหล่านี้มีปริมาณคอลลาเจนสูงมากช่วยลดอาการปวดลดการอักเสบและฟื้นฟูเนื้อเยื่อข้อให้กลับมาแข็งแรงได้อย่างน่าทึ่ง โดยเฉพาะผู้สูงวัยที่เริ่มมีปัญหาเรื่องการเคลื่อนไหวเดินไม่มั่นคงหรือข้อต่อส่งเสียงกรอบแกรบ การเลือกรับประทานอาหารให้ถูกชนิดจะช่วยชะลอความเสื่อมของข้อต่อได้จริงจากงานวิจัยทางการแพทย์ล่าสุดที่เรานำเสนอในวันนี้คุณจะเข้าใจว่าแค่เพียงหนึ่งถ้วยต่อวันก็อาจช่วยให้คุณกลับมายืนและเดินได้อย่างมั่นใจอีกครั้ง ไบโอตินกำมะถันและวิตามินดีพบได้ในไข่แดงแม้ไข่ขาวจะมีโปรตีนสูงแม้ว่าจะไม่ได้ให้คอลลาเจนโดยตรงแต่วิตามินและแร่ธาตุเหล่านี้ช่วยให้ร่างกายผลิตคอลลาเจนได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นกำมะถันเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้สายกรดอะมิโนมีโครงสร้างที่แข็งแรงหากขาดกำมะถันร่างกายจะสร้างคอลลาเจนได้ช้าลงเห็นได้จากเอ็นอ่อนข้อเจ็บและขาบวมน้ำเนื่องจากเนื้อเยื่อเสียหายในการทดลองปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้ที่มีอาการข้อตึงเล็กน้อยที่รับประทานไข่ทั้งฟองเป็นอาหารเช้า ห้า วันต่อสัปดาห์พบว่าหลังจาก สิบ สัปดาห์อาการปวดข้อโดยเฉพาะหลังและเข่าลดลงถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ผลเลือดพบว่าโปรตีน ซีรีแอคทีฟที่บ่งชี้การอักเสบลดลงและการสร้างคอลลาเจนเพิ่มขึ้นสิ่งที่ดีที่สุดคือกลุ่มผู้สูงอายุเกิน หกสิบ ปีที่ขาดสารอาหารมากที่สุดกลับมีผลชัดเจนมากขึ้นควรกินไข่แดงแบบลวกต้มหรือทอดในน้ำมันมะกอกแบบนุ่มหลีกเลี่ยงการเจียวจนแห้งเพราะจะคงคุณค่าทางอาหารและสารกำมะถันไว้ได้ดีที่สุดไข่แดงยังมีสารสำคัญที่ช่วยสร้างคอลลาเจนอย่างครบถ้วนอย่าแยกไข่แดงหรือกินเฉพาะไข่ขาวงานวิจัยล่าสุดพบว่าการกินไข่ทั้งฟองช่วยคงระดับ เอช ดี แอล ซึ่งเป็นไขมันดีโดยไม่ ทำให้คอเลสเตอรอลสูงเกินไปในผู้สูงอายุส่วนใหญ่แม้ไข่ จะไม่ใช่อาหารวิเศษแต่ไข่แดงช่วยบำรุงข้อของคุณจากภายในช่วยสร้างโครงสร้างที่จำเป็นเพื่อป้องกันกระดูกอ่อนและลดอาการขาตึงในทุกเช้าอาหารที่ช่วยข้อแต่ซ่อนอยู่ใกล้ตัวก็คือไข่ถ้าคุณไม่ได้กินไข่ทั้งฟองคุณอาจพลาดโอกาสนี้ไป หมายเลขเจ็ดเมล็ดฟักทองแม้จะเป็นเมล็ดเล็กๆแต่ให้ผลดีต่อการซ่อมข้อและสร้างคอลลาเจนแร่ธาตุต่างๆในเมล็ดฟักทองเช่นแมงกานีสสังกะสีและแมกนีเซียมช่วยให้ร่างกายสร้างคอลลาเจนได้ตั้งแต่เริ่มต้นไม่ใช่เพราะคอลลาเจนโดยตรงแต่เพราะสารอาหารเหล่านี้สังกะสีเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาในการสังเคราะห์คอลลาเจนแมงกานีสช่วยเสริมความแข็งแรงและยืดหยุ่นของเนื้อเยื่อเกี่ยวพันส่วนแมกนีเซียมช่วยทำงานของกล้ามเนื้อและลดการอักเสบสารอาหารเหล่านี้ร่วมกันสร้างหลักฐานให้ร่างกายซ่อมแซมกระดูกอ่อนฟื้นฟูเยื่อหุ้มข้อและเสริมเอ เห็นที่อ่อนแอที่ทำให้ข้อเท้าและเข่าบวม ในการศึกษาทางคลินิกปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ตีพิมพ์ ในวารสาร Biological Trace Element Research พบว่าผู้สูงอายุที่กินเมล็ดฟักทองวันละหนึ่งในสี่ถ้วยเป็นเวลา แปด สัปดาห์ขาบวมลดลง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ข้อเคลื่อนไหวดีขึ้น ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผลเลือดบ่ง ชี้ว่ามีการลดความเครียดออกซิเดชันและเพิ่มสารตั้งต้นของคอลลาเจน ผู้ร่วมทดลองที่อายุเกิน หกสิบห้า ปีและเคลื่อนไหวลำบากมาก่อนมีผลชัดเจนที่สุดเมล็ดควรคั่วแห้งหรือกินดิบ โดยไม่เติมเกลือหรือน้ำมันเพื่อผลลัพธ์ที่ดีขึ้น ควรแช่น้ำผสมเกลือทะเลข้ามคืน เพื่อลดกรดไฟติก และเพิ่มการดูดซึมแร่ธาตุจากนั้นสามารถอบให้กรอบหรือคั่วเล็กน้อยเมล็ดฟักทองยังใส่ในสมูทตี้หรือโจ๊กได้เมล็ดฟักทองช่วยทั้งสร้างและรักษาคอลลาเจนในร่างกายปรับสมดุลเอนไซม์ลดการอักเสบ และง่ายต่อการเพิ่มในมื้อประจำวันถ้ามีอาการบวมข้อเท้าหรือเข่าลองเพอ นำเมล็ดฟักทองในแต่ละวันอาจช่วยให้เดินคล่องขึ้นในไม่ช้า หมายเลข หก ปลาแซลมอนกระป๋องพร้อมก้างหนึ่งในอาหารที่มีคอลลาเจนสูงแต่มักถูกมองข้ามคือปลาแซลมอนกระป๋องที่มีก้าง โดยเฉพาะถ้าคุณต้องการบำรุงข้อและป้องกันอาการบวมคอลลาเจนแคลเซียมฟอสฟอรัส และเจลาตินจากก้างปลาอ่อนๆ ซึ่งกินได้เหมาะสำหรับการซ่อมกระดูกอ่อนและเสริมโครงสร้างรอบข้อกระดูกอ่อนในปลาเหมาะกับผู้สูงอายุที่ปวดสะโพกเข่าหรือมีอาการขาบวม เพราะการทำงานของข้อเสื่อมสารอาหารที่ซ่อนอยู่ในก้างปลาเล็กๆนี้หลายคนอาจโยนทิ้งโดยไม่รู้ว่ากินได้ คนที่รับประทานปลาแซลมอนพร้อมกระดูกและกระดูกสัตว์อาทิตย์และหลายมื้อพบว่าระดับการอักเสบ เช่น ซี อาร์ พี ลดลง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และความยืดหยุ่นของเข่าดีขึ้น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ จากงานวิจัยปี สองพันยี่สิบ ในวารสาร Nutrients กรดไขมันโอเมก้าลบสาม และเปปไทด์คอลลาเจนในปลาแซลมอน ช่วยลดอาการบวมน้ำ และกระตุ้นการผลิตคอลลาเจนใหม่ ในระดับเซลล์ผู้เข้าร่วมที่มีอาการตึงกล้ามเนื้อเรื้อรังรายงานว่ารู้สึกยืนเดินและขึ้นบันไดได้ดีขึ้น ควรเลือกปลาแซลมอนกระป๋องที่จับได้จากธรรมชาติ และยังมีกระดูกติดอยู่เพื่อผลสูงสุด เนื่องจากกระบวนการบรรจุกระป๋องทำให้กระดูกนิ่มและสามารถบดรวมกับเนื้อปลาได้ง่าย คุณสามารถคนรวมลงในข้าวต้มสมุนไพรใส่น้ำมันมะกอกทาบนขนมปังกับอะโวคาโดหรือใส่ ในสลัดการกิน ทั้งเนื้อปลาและกระดูกกบพร้อมกันเป็นสิ่งสำคัญ เพราะให้คุณค่าทางโภชนาการแบบครบถ้วนกระดูกปลาแซลมอนเป็นแหล่งคอลลาเจนที่ร่างกายดูดซึมได้ง่าย โดยเฉพาะกับผู้สูงวัยที่อยากบำรุงข้อต่อโดยไม่ต้องพึ่งอาหารเสริมสังเคราะห์ อาหารนี้เหมาะมาก เพราะราคาถูกเก็บได้นานและปรุงง่าย เพียงแค่ลิ้มลองก็อาจเห็นผลหากคุณเบื่อกับอาการปวดข้อหรือเข่าที่เคลื่อนไหวใช้อย่าลืมกดกระดิ่งสมัครสมาชิก และกดไลค์หากคุณชอบวิดีโอนี้แล้ว คุณหลักกำลังดูอยู่ใช่ไหม ถ้ารู้สึกว่าเนื้อหานี้ตรงกับคุณให้พิมพ์เลขหนึ่งในคอมเมนต์ ถ้าไม่ตรงให้พิมพ์เลขศูนย์อันดับที่ห้าหนังไก่แม้ว่าหนังไก่จะถูกมองว่าไม่ดีมานานหลายสิบปีแต่แท้จริงแล้วเป็นหนึ่งในแหล่งคอลลาเจนธรรมชาติที่ดีมากสำหรับผู้สูงอายุ คอลลาเจนชนิดที่หนึ่งในหนังไก่คือชนิดเดียวกับที่พบในเส้นเอ็นกระดูกอ่อนและข้อต่อหมายความว่าเมื่อคุณรับประทานเข้าไปร่างกาย จะได้รับวัตถุดิบ ในการฟื้นฟูเนื้อเยื่อบุข้อต่อลดการอักเสบ และอาการบวม ซึ่งสำคัญมากสำหรับผู้ที่อายุเกิน หกสิบ ปีจากงานวิจัยในวารสาร International Journal of Medical Sciences ผู้ที่อายุเกิน ห้าสิบห้า ปีและรับประทานคอลลาเจนจากไก่เป็นประจำมีความสบายข้อเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และอาการตึงลดลง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ข้อเท้าบวมน้อยลงเข่าขยับได้ดีขึ้น และภาพจากเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ พบว่าการสึกของกระดูกอ่อนลดลงอย่างชัดเจน และทั้งหมดนี้มาจากแหล่งอาหารจริงเช่นหนังไก่ จากสะโพกปีก และคอไม่ใช่อาหารเสริมวิธีปรุง ให้ได้ประโยชน์สูงสุดคือต้มอบหรือตุ๋นในน้ำซุปหลีกเลี่ยงการทอด เพราะจะทำให้น้ำมันออกซิไดซ์และระคายเคืองหนังไก่ ติดกระดูกคือส่วนที่มีรสชาติและคุณค่ามากที่สุด คุณสามารถกินร้อนๆติดกระดูกหั่นใส่สลัดหรือใส่ในซุปก็ได้แม้บางคนอาจต้องปรับตัวกับเนื้อสัมผัสแต่ผลลัพธ์ที่ดีต่อเข่าสะโพกและข้อเท้าเกินคุ้มหนังไก่ให้การสนับสนุนข้อต่ออย่างตรงจุดและสามารถใส่ในมื้ออาหารได้ง่าย โดยไม่ต้องเปลี่ยนอาหารมากมาย เพราะเป็นของที่หาได้ง่าย และราคาไม่แพงหากคุณเริ่มรู้สึกเมื่อยขาในช่วงเย็นหรือเริ่มเดินกระโผลกกระเพลกอย่าทิ้งหนังไก่ไว้ในจานเพราะมันอาจทำให้คุณตื่นมาพรุ่งนี้ พร้อมกับก้าวที่เบาสบายกว่าเดิม อันดับที่สี่เจลาตินคือรูปแบบคอลลาเจนที่ดูดซึมได้เร็วที่สุดสำหรับร่างกาย เพราะมันคือคอลลาเจนที่ถูกปรุงสุกและสกัดมาจากเนื้อเยื่อกระดูกและผิวหนังโดยตรงรองรับเอ็นข้อต่อและกล้ามเนื้อได้ทันทีแตกต่างจากอาหารเสริมทั่วไป ผู้สูงอายุที่มีปัญหาการย่อยหรือขาบวมเรื้อรังพบว่าเจลาตินช่วยบรรเทาอาการได้ดี การทดลองแบบ double blind ที่ตีพิมพ์ในวารสาร American Journal of Clinical Nutrition ปี สองพันสิบแปด พบว่าหลังจากใช้เจลาตินเพียง หก สัปดาห์ผู้สูงอายุมีการอักเสบที่เข่าและข้อเท้าลดลง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และความยืดหยุ่นข้อเพิ่มขึ้น สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แม้แต่ภาพ เอ็ม อาร์ ไอ ยังพบสัญญาณของการหนาขึ้นของกระดูกอ่อน ซึ่งหาได้ยากมาก โดยไม่ต้องผ่าตัดและสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือผลลัพธ์เริ่มปรากฏใน สอง สัปดาห์แรกของการใช้อย่างต่อเนื่อง ควรเลือกผงเจลาตินอจากวัวที่เลี้ยงด้วยหญ้าปราศจากสารเคมีและน้ำตาลเจือปนละลายในน้ำอุ่นชาหรือซุปได้ทันทีนอกจากนี้ยังใส่ในซุปหรือตุ๋นให้น้ำซุปข้นขึ้นหรือทำเยลลี่คอลลาเจนด้วยน้ำผลไม้ธรรมชาติ การใช้สม่ำเสมอสำคัญที่สุด เพราะแม้เพียงปริมาณเล็กน้อยทุกวันก็ช่วยลดอาการบวม และเพิ่มการทำงานของข้อต่อได้ในระยะยาว เจลาตินไม่ได้ดีแค่เรื่องข้อแต่ยังเสริมความแข็งแรงของเนื้อเยื่อและเอ็นที่ยึดสะโพกและขาให้มั่นคงเจลาติน จึงเป็นหนึ่งในวิธีที่ดีที่สุด ในการได้รับคอลลาเจน โดยไม่ต้องพึ่งอาหารเสริมสังเคราะห์ หากคุณหันมาเปลี่ยนพฤติกรรมการกินอย่างจริงจังเมื่อมีอาการบวมที่ขารู้สึกขาอ่อนล้าหรือรู้สึกแสบ หลังเดินความยืดหยุ่น และการเคลื่อนไหวอย่างคล่องแคล่วที่ปวดนั้นอาจย้อนคืนมาได้ด้วยปลาซาดีนหนึ่งถ้วยอุ่นๆ ต่อวันเมื่อกินทั้งหนังและกระดูกปลาซาดีนเป็นซูเปอร์ฟู้ดที่อุดมคอลลาเจนชนิดหนึ่ง ซึ่งมีคอลลาเจนชนิดไอแคลเซียมฟอสเฟตและเจลาตินจากธรรมชาติ ซึ่งล้วนเป็นองค์ประกอบสำคัญที่ข้อต้องการเพื่อคงความแข็งแรงรองรับน้ำหนัก และไม่มีอาการปวด ในกระดูกอ่อนที่เคี้ยวได้อร่อยเหล่านี้ จึงมีครบทุกสิ่ง กรดไขมันโอเมก้า สาม และอีลาสตินที่พบในหนัง ช่วยลดการอักเสบของข้อต่อและส่งเสริมการฟื้นฟูเนื้อเยื่อเกี่ยวพัน ที่ได้รับบาดเจ็บ ดังนั้นปลาซาดีนจึงได้ผลดีเป็นพิเศษสำหรับผู้สูงวัยที่มีอาการบวมน้ำที่ขาข้อตึงเคลื่อนไหวเจ็บหลังจากยืน หรือเดินนานผลการศึกษาปี สองพันยี่สิบสอง ในวารสาร Nutrition พบว่าผู้สูงอายุที่เพิ่มการบริโภคปลาซาดีนทั้งตัวเป็น สาม มื้อต่อสัปดาห์เมื่อครบ แปด สัปดาห์การบวมน้ำที่เข่าและข้อเท้าลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ระดับความเจ็บปวดลดลง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และผลเลือดมีตัวชี้วัดการสร้างคอลลาเจนดีขึ้น ปลาซาดีนจึงถือเป็นวิธีรักษาอาการข้อต่อทั่วไปที่คุ้มค่าไม่แพง และได้ผลดีตามที่นักวิจัยสรุป โดยพบว่าผลชัดเจนมากยิ่งขึ้นในผู้ที่อายุมากกว่า หกสิบห้า ปี และมีอาการเริ่มต้นของข้ออักเสบ แนะนำให้เลือกปลาซาดีนกระป๋องที่บรรจุน้ำ หรือใช้น้ำมันมะกอกแทนการใช้น้ำมันถั่วเหลือง หรือซอสเข้มข้นที่ทำลายน้ำคุณค่าทางอาหารหากอยากได้ประโยชน์สูงสุดจากหนังและกระดูกให้เลือกแบบที่ยังเป็นชิ้นทั้งตัว รับประทานง่ายเช่นบดกับขนมปังอะโวคาโดราดบนข้าวหรือใส่ ในสลัดพร้อมมะนาว และสมุนไพรลองจับคู่กับกรีกโยเกิร์ตธรรมชาติ และมัสตาร์ด เพื่อทำเป็นสเปรย์ครีมอ่อนถ้ายังรู้สึกกลิ่น หรือรสแปลกๆปลาซาดีน ช่วยฟื้นฟูสิ่งที่กาลเวลาทำลายไปไม่เพียงลดอาการอักเสบ โดยไม่ต้องพึ่งยาเม็ด หรือผงแคปซูล เจ้าปลาตัวเล็กเหล่านี้ให้คอลลาเจน และการดูแลข้ออย่าง เข้มข้นสำหรับผู้สูงวัยที่มีเข่าอ่อนหรือเดินเซ เป็นเวลาเหมาะที่จะเปลี่ยนใจหากคุณหลีกเลี่ยงปลาซาดีน เพราะกลิ่น หรือต้องคำถึงการกินกระดูก เมื่อผ่านไปไม่กี่สัปดาห์คุณอาจสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงที่ขา รองลงมาคือกระดูกต้ม หรือ bone broth ซึ่งเป็นการบำบัดคอลลาเจนในรูปอาหารอุ่นๆ เจลาตินชนิดไอและคอลลาเจนชนิดไอ พร้อมไกลซีน โพรลีนและสารซ่อมแซมข้ออีกหลายชนิดจะหลุดออกเมื่อเคี่ยวนานๆกระดูกต้ม จึงให้สารคอลลาเจนที่ดูดซึมได้เร็วที่สุด ในอาหารเหมาะสำหรับผู้สูงวัยที่มีเข่าตึงเสียงเขียวหรืออาการบวมน้ำบริเวณขาบำรุงโครงสร้างเนื้อเยื่อที่ยึดข้อไว้พร้อมลดอาการ อ้างอิงจากการทดลองแบบสุ่มควบคุมในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตีพิมพ์ใน Clinical Interventions in Aging ผู้สูงวัยที่ดื่มกระดูกต้มโฮมเมดวันละถ้วยเป็นเวลา สิบสอง สัปดาห์พบอาการบวมน้ำที่ข้อต่อลดลง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ การเคลื่อนไหว และระดับความเจ็บปวดดีขึ้น สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และภาพอัลตราซาวด์ยืนยันว่าชั้นกระดูกอ่อนที่เข่าหนาขึ้นจริง กระดูกต้มมีทุกอย่างที่ร่างกายต้องการในการดูดซึมเปลี่ยน และใช้คอลลาเจนอย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงแร่ธาตุที่ช่วยยึดคอลลาเจนในโครงสร้างข้อต่างจากผงคอลลาเจนที่มักสูญเสียสารเสริมอื่น หากมีเวลาควรเคี่ยวกระดูกที่มีเนื้อเยื่อเกี่ยวพันมากเช่นข้อวัวคอนกะโหลกไก่ หรือหลังไก่ พร้อมสมุนไพรน้ำส้มสายชูหมัก จากแอปเปิลหัวหอม และกระเทียมนาน สิบสอง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงน้ำส้มสายชูจะช่วยดึงแร่จากกระดูกไล่เลือกซื้อกระดูกต้มแช่แข็งหรือแช่เย็น ที่ปราศจากสารกันบูดและสารเติมแต่ง เพื่อเพิ่มพลังให้ข้อต่อแบบลับๆ ให้ใช้ต้มข้าวหรือผักในน้ำกระดูกต้มหรือใช้เป็นน้ำซุป เริ่มต้นของอาหารจานเดือดอุ่นอย่างแผ่วๆแล้วดื่ม bone broth ทั่วไปเติมพลังให้ข้อต่อเรื่องการรักษาความชุ่มชื้นปกป้องรองรับการเคลื่อนไหวและโครงสร้าง อีกทั้งเห็นผลเร็ววันละครั้งอาจสร้างความแตกต่างระหว่างการลากขา และการเดินด้วยความมั่นใจสำหรับผู้สูงวัยที่ข้อเท้าบวมตอนเย็นหรือเข่าเสียดสีกันเองนี่คือ การบำบัดข้อเคี่ยวนานในแก้ว ไม่ใช่แค่ซุปธรรมดา ตำแหน่งที่หนึ่งอาหารที่มีคอลลาเจนหนาแน่นที่สุดที่คุณจะกินได้คือ เส้นเอ็นวัว แม้ชื่อน่าจะฟังดูไม่หรูหราแต่ถ้าอยากย้อนคืนความสุขจากข้อลดบวม และคืนความแข็งแรงโครงสร้างที่ขา หัวเข่าเส้นเอ็นคือคำตอบคอลลาเจนชนิดไอ ซึ่งพบทั้งในผิวเยื่อเอ็นและกระดูกมีอยู่แทบครบในเส้นเอ็นเมื่อปรุงอย่างถูกวิธีจะให้เจลาติน และเปปไทด์คุณภาพสูงที่ตรงเป้ากับเนื้อเยื่อเกี่ยวพันที่เสื่อมตามวัยไม่มีผลิตภัณฑ์เสริมชนิดใดเทียบได้กับประโยชน์ของคอลลาเจนจากเส้นเอ็น ผู้สูงวัยวัย หกสิบ ที่กิน สตูเส้นเอ็นวัว สาม ครั้งต่อสัปดาห์พบว่าความมั่นคงในการเดินดีขึ้นอาการตึงที่เข่าลดลง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และความหนาของฟลูอิด ในข้อลดลง หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับกลุ่มควบคุมในการทดลองทางคลินิกปี สองพันยี่สิบสอง ตีพิมพ์ใน Journal of Functional Food สรุปว่า คุณเคยคิดไหมว่าอาหารธรรมดาอย่างปลาซาดีน กระดูกต้มหรือเส้นเอ็นวัวที่วางขายอยู่ตามตลาดทั่วไป จะมีพลังในการฟื้นฟูข้อเข่าและกล้ามเนื้อได้มากถึงเพียงนี้ ไม่จำเป็นต้องพึ่งยาหรืออาหารเสริมราคาแพง เพราะแค่เลือกกินสิ่งที่ใช่และกินให้ถูกวิธีร่างกายของเราก็สามารถฟื้นฟูตัวเองได้ ตอนนี้เราอยากรู้จากคุณบ้าง อะไรคือสิ่งหนึ่งที่คุณได้เรียนรู้จากวิดีโอนี้ และคุณคิดว่าจะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของคุณอย่างไร กรุณาเขียนความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่าง เพราะการแบ่งปันสิ่งเล็กๆเหล่านี้อาจสร้างแรงบันดาลใจให้กับใครอีกหลายคนที่กำลังประสบปัญหาแบบเดียวกับคุณ และถ้าคุณรู้สึกว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ หรือช่วยให้คุณเห็นแสงสว่างในเส้นทางของการดูแลสุขภาพในวัยชรา อย่าลืมแสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปนี้และกดถูกใจแชร์และกดติดตามช่อง Salud de los Ancianos ด้วยนะครับ ขอขอบคุณจากใจที่อยู่กับเราจนถึงท้ายคลิปเราหวังว่าสิ่งที่คุณได้รับวันนี้จะไม่ใช่แค่ความรู้แต่เป็นพลังที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณให้แข็งแรงขึ้นทุกวันเจอกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ